สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมพวกคุณกำลังอยู่ในรายการ เกมโม โชว์ เอาครับตอนนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมรายการของเรานี่ไม่ได้มาธรรมดาใช่ไหมคุณแฟรงค์
ครับผมคุณโอม
วันนี้เรามีเกมสนุกๆครับแต่ก่อนจะไปเริ่มเกมนะครับผมช่วงนี้สนับสนุนโดย
โอ้โห คอนพับครับ
ผู้สนับสนุนทางการของพวกเรานะครับผมถ้าไม่มีคอนทัพนะผมก็จะไม่มีรายการเราถึงทุกวันนี้ครับผม
ครับผม รสชาติเป็นไงครับคุณโอม
ก็กลมกล่อมดุจดั่งข้าวโพดในป่าหิมพานต์ครับผม
ลองกันเลยดีกว่าลองกันเลย
แกะครับผม
แกก่อน
แกะทุกตอนครับ เอา ช่วงที่เราแกะนะครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับผมเขาส่งจดหมายมาทางรายการของเรา ว่าอยากจะมาเล่นเกมโชว์รายการของเรามากกระแสตอบรับของเราดีมากนะครับผม7 หลักครับผมคนดูครับผม
เจ็ดวิว
7 คน
7 วิวครับ
ท่านผู้ชมสงสัยแล้วนะครับว่าใครอยากมาในรายการของเรา เอาครับผมคนแรกนะครับผม
มาจากไหนครับ
มาจากทางกลีบหมูนะครับผมกลีบหมู Station นะครับผมคุณวิทยวัฒน์เสือดุยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่เขาหนุ่มหล่อหล่อเหลาแล้วครับผมวันนี้เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับมารายการของเรา
ตื่นเต้นครับ
มาเชิญอีกท่านดีกว่าคู่แข่งครับผมคู่แข่งของเขานะครับผม
ครั้งแรก
มาจากจัน
กัน
ไร ตีภากรโอเคครับผม
สวัสดีครับปากร สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมเรามีเกมสนุกพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมเลยใช่ไหมครับ
บอกกติกาหน่อยครับผม
อ่ะ ซ้อมมาครับนี่
แขกรับเชิญ
เอาไงเชิญเอา
เจอเจอ
กติกาเหรอ
ครับผมพูดเลย
มีอยู่ว่าให้คนใบ้ห้ามพูดอะไรทั้งนั้น ให้ทำท่าทำทางได้อย่างเดียว
พูดได้หน่อยนึง
ใครทายถูกมี1คะแนน จะได้คะแนนสะสมคะแนนไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยของรางวัลเราคืออะไรอะคุณ
ของรางวัลนะครับ
นู่น
เดี๋ยว
ช่วยแชมป์มาม่าครับผม
ช่วย
ใครได้ก็สบายครับต้มมีการน้ำร้อนต้มเลยครับเอาครับผมพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว
ไปสู่เวทีของเรา
เอาไปครับผม วันนี้นะครับผมทีมพิธีกรของเรานะครับผมไม่มีทางยอมแพ้ทีมทางบ้านแน่นอนครับผมเพราะอะไรครับ
เราจะชนะครับ
ผมไม่ที่แบบจากทางบ้านนะครับผมมาเพื่อข้ามพิธีกรรายการนี้ครับ
พิธีกรเหรอ ก็จะได้กินผ้าค่ะ
<laughs>
ครับอันนี้คือ ฉลากคำใบ้นะครับเริ่มเลยไหม
เอาเลยครับผมพร้อมแล้ว
คำที่หนึ่งครับ
เขาตอบครับยัง
โอ้โห
เงือบเลยครับเจอคำแรก
เลย
มึงมองหน้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพูดเลย
ใบมาสิ
อาบน้ำล้างหน้า
ล้างหน้า ล้างหน้าฉัน
ฉันน้
นีเวีย
เบียวเมน
เรียกว่าเป็น
กูก่อน กูก่อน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 
เอาไปยอ
ไปจำไว้
นี่ครับผม
อีตีดู สู้นะตี
มึงนึกในใจแล้วพูดทีเดียว
ำอะไรอ่ะยาวจังเลย
นี่
หน้าทั้งหมดเลย
ภาษาอังกฤษอ่ะ
โอ้ย
โภษารัสเซีย
ไฟฟ้า
อิเล็กทรอนิกส์ ซูเปอร์แมน
อ่ะไม่ใช่ไอ้ยกูบอกมันเลยตี
ไปรับใช้นี่ไง
ชินจัง
สองยกกำลังเอ้ยสอง สองแล้วก็สามคนเขาเรียกว่าอะไร
พี่กูยังนึกไม่ออกเลย
สองแล้ว
ไม่มีคำว่ายก
ไม่จะตะวา ไม่ได้
ไม่ได้คู
ไม่ใช่ สอง สองเลขสองนะเลขสามอยู่ด้านบน
อ่า
สามมันทำอะไร
เศษส่วน
ไม่ใช่มันทำอะไรสองสองมันทำอะไรสาม
คูณ
มันไฟ
ไม่ใช่ เมื่อกี้บอกยกกำลังแล้วอะแต่ยกออก
กำลังไฟฟ้า
ไม่ใช่อ่ะกูไปไม่ได้อ่ะเนี่ย
มีอุปกรณ์ประกอบไปหามา
อุปกรณ์มีในห้องเรานะตอนเนี้ยเนี่ยโทรศัพท์ใช่ไหม
เครื่อง
ล่าง
เออ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ตีสู้ๆแบตหมดมึงก็เสียบไปชาร์จต่อ
เครื่องชาร์จโทรศัพท์เครื่องชาร์จไฟฟ้า
ที่ชาร์จโทรศัพท์
ไอ้อูจะอยู่เมื่อกี้ตี
แบตสำรอง
อะไร
สำรอง
เอาไปแบง
เหี้ยนะ
หนึ่ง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 มา
ตีเอ้ย
อันนี้อะไร
นก บินบิน
เครื่องบิน เขาชอบเรียกลิเวอร์พูลว่าอะไร
เป็ด เป็ดบิน
อันนี้ห้องอะไรห้องอะไร
เป็ดน้ำ
ห้องน้ำนกเป็ดน้ำ
เป็นนับ
เอ้า
อุ้ยใจยังไม่ทีมัน สู้ตีสู้
โอ้โห
ผมเก่งผมไม่เก่งอะ
นะ
ขอโทษแฟนแมนยูด้วยนะครับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ กะหรี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อะแล้วกูจะไปเอามาจากไหน
ใครไปแล้ว
ถุง
สูง
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว
ว่าหนักแล้วล่ะ
อะไรที่ตีเอาไว้มัดผมเมื่อกี้
ยาง
ยัง
ถุงยางถุงยาง
ถุงยางทำไม
ผมเชื่อกี่คำแล้วเนี่ย
โอ้ 3-1แล้วเนี่ย
นี่บอกมึงใช้กูทุกคืนแรกเนี่ย โอ้ยสัตว์ เวลามึงไปกินขนมปังอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
บางเย็น
ไม่ใช่
เนย
อยู่กูอยู่นี่ช่างกูหายตัวปุ๊บหายตัวไปเขาเรียกว่าอะไรอ้าววางแล้ว
ว้าว
วางอะไรวางอะไรขนมปังอ่ะ
ว้าว
ดอกไม่ทายวะเนี่ยเกลียดท่ามึงอ่ะ
มันคืออะไรอะพี่อู๋ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็อะไร
เก้า
ไอตีเป็นอะไร
ผีเก้าผี
เก้า
ไอตีเป็นอะไร
เก้าเลย
อย่าเล่นเอง เก้ากูด
เก้าชุด
เก้าเก
โอ้โห
อีสัตว์เก้าผีอ่ะ
เอาเลยเป็น4-1เลย
บ้านกูบ้านกูเรื่องอะไร
กีบหมู
วิทยาศาสตร์ตี
ไซแอนไซแอน
กีหมูแซน ไปใกล้ไป
อะไรวะ ไม่ทันตีอ่ะ
ตื่นเต้นจัด ผมชนะแน่เลยอะ
ไม่กูนำอยู่
โอ้ย
ผลไม้เมืองหนาวสีแดงที่เป็นสัตว์
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ถูกต้อง
อ้าว
สตรอเบอรี่
อะไรอ่ะ
โอ้โห
เอาไว้ว่าผู้หญิงเอาไว้ว่าเพศเรียกว่าอะไร
จี
ผีไม่ใช่กูเจอพอ
จิ๋ม
ไม่ใช่ กินได้อ่ะ
ปี
ไม่ใช่
หอย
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 หอยนางรม
แล้วทำไมมึงต้องเข้า18บวกกูไม่เข้าใจ
ตบ
ระดับโลก
World Cup
ออกมาออกมา
มือสองของโลก
เมสโน
ถูกต้อง โอ้ยเก่งเลย ไม่รีช่องเว่ยเฉย เรามีช่องเว่ยผู้ชายไม่บอกเลย
ตีสู้ๆนะ ทีที่มันโกงเรา
ญี่ปุ่น
พูดก่อน
ขอ challenge ครับ ขอ challenge ครับ
ชาเลน
ไม่สิ
ไม่ก่อนเลย
ชาเลน
สองนะ
โกงว่ะ
7-2นะ
ดีมากก็
เพชร
ร้อน
อะไรที่ไม่กินอ่ะ
อีกี่บังเปล่า
มาม่า
กินอะไรแล้วไม่เผ็ด
พริก
พริกขี้หนู
พริกหยวก
คำว่าอะไร
พริกกวน พริกคน
มีคำว่าพริกมีคำว่าพริก
พริก
น้ำพริกปลาแดง
เครื่องแกง
จะไม่อีก
พริกเผาพริกเผาพริกเผา
พริกอะไรวะ
พริกชี้ฟ้า
พริกป่นพริกป่นพริกป่น
มีคำว่าพริก
ถูกแล้วเปล่า
พริกป่น
พริกป่นพริก
ไอ้บ้าถูกแล้ว
ไอ้พริกอะไรเนี่ยคำเนี่ยอุ้ยหอทันมองหน้าพี่ไว้เยอะ
ตีจับใจความตี
อยู่บางนาอยู่บางนา
บางนาตราด
ชลบุรี ยังโอ้โหขี้โกงอ่ะ
อยู่บางนาอยู่บางนา
สมุทร
บางปะอิน
ห้างบางนาห้างที่บางนา
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
เมกะบางนา
เมกาบางนา เฮ้ยไม่ใช่
เอาอีกแล้ว เซ็นทรัลวิว เวสเกต
ประเทศเป็นประเทศอยู่บางนาดิ
สาไปบางนา
ที่ไหนอยู่บางนา
มึงประเทศก็ประเทศไปเลย
ฝรั่งเศส
ไม่ใช่ดิ
ประเทศอะไรวะ
มึงใบ เยี่ยมากไอ้เหี้ยเนี่ย
ชื่อเดียวกับห้างอะ
อเมริกา
เอออเมริกา
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยกูไม่คนแถวนั้นอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
อเมริกาไง
โอ้โหอย่าไป
โอ้ยง่ายมากตีสู้ๆนะ ทีมฟุตบอลที่กูชอบ
เชลซี
เชลซี
ช้า
เอาพี่ก็ได้
อีกองตอบก่อน
อุ้ยกูน่าบอกทีมแชมป์มี
โอ้โห ซาร่า ชื่อจริงชื่ออะไร
ต้องครับ
แล้วมึงไปให้เขาทำไมน่ะ
เก้านะ
ก็มันตอบไม่ถูกหรอก
ไอ้เหี้ยดี
โอ้โหตากูไม่รู้แล้วเนี่ย
แล้วดีใจด้วย
เออเห็นไหมผมไม่รู้
อ่านออกปะเนี่ย
ที่เพิ่งใส่พี่ลิที่เพิ่งใส่
พลาสเตอร์
พลาสเตอร์แผลพลาสเตอร์
พลาสเตอร์ยา
เขาเรียกว่าอะไร
พลาสก๊อต
แผล
ยาอะไร
ยา
ยาแดง
เบตาดีน
ไม่ใช่
มีคำว่ายามีคำว่ายา
ยาแดง
มีคำว่ายา
ยา
ยาล้างแผล
ไอ้เหี้ยมันภาษาอังกฤษใช่ไหม
ยาแดงยาแดงยาแดง
แอลกอฮอล์
ภาษาไทย
ภาษาไทย
ภาษาไทย เวลาคนเจ็บอะแบบต้องกินต้องอะไรแบบเนี้ย
ยาพารา ยาแก้ปวด
ยาอะไรยาแก้อะไร
ยาแก้ปวด
ยาแก้ร้อนใน
แก้อะไรแก้อะไรแก้อะไร
ยาแก้อะไร
แก้แพ้
ยาแก้ปวด
ใส่แผล แก้
แก้เชื้อแก้
แก้อักเสบ59แล้ว เอาไว้ใส่กันเหม็นนะแบบใส่เสื้อเขาจะใส่อะไรที่เป็นสีขาวอ่ะ
ซันซีเอ้ยไม่ใช่เสื้อกล้าม
ไม่ใช่
เออ
ใส่ในตู้เสื้อผ้าอ่ะ
ลูกเหม็น
การปูน ไอ้กูเก่งอ่ะไอ้เหี้ยเกิดมาเพื่อไหว้กูเนี่ย มาแล้ว มึงดูของญี่ปุ่น
อะไรวะ
ฮอกไกโด
เหี้ยมึงไง56
6 ต่อ 10
ขำ
อันนี้อะไร
ไม้แบะ
อย่าบังกล้องบังกล้องบังกล้อง
แล้วนี่แล็กเก็ตแล้วนี่แล็กเก็ต
วิ่ง วิ่งมา
ไม่ได้ เรื่องวิ่งไม้นี่ชอบ พิการทุเรศง่อยควาย
คนอะไร
คนเอ๋อ คนปัญญาอ่อน
คนโง่
คนปัญญาอ่อน
คนง่อยคนพิการ กูบอกว่าตัวกูก็ได้ตัว
ตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
อันท้ายนะอันท้ายนะ
ใครได้แชมป์
ตอบไปนะตัวกูตัวกู
ชนะเลยนะ
กะลี เลย
กัน
วันนี้นะครับ เราก็เป็นทีมผู้แพ้พี่มันแย่พี่แพ้ชาวกรีดหมูครับผม
แน่นอนนะครับ
ครับผมก็เราก็สำรวมจิตใจนะครับผม
ที่เราแพ้เพราะอะไรครับ
ครับที่เราแพ้
ประมาทเหรอ
เพราะว่า ประมาท
เราอยากให้เขาแบบเป็นชัยชนะไง
ผมโง่
มีส่วนนะคุณมีส่วน
ใช่
คุณมันโง่
ที่มันแย่พี่ โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเรามี รางวัลนะครับผมแด่ผู้ชนะอัญเชิญครับผม
ผมเบอร์
นี่ครับ หาที่ไหนไม่ได้กันแล้ว มอบครับ เพลงมาครับผม
ครับ เฮ้ย
ช่วยเรา
ฝากแล้วนะครับแม่ฝากได้แล้วครับ
ก็ฝากอะไรท่านผู้ชมนะครับกับการมาเล่นเกมในรายการ
รายการนี้ไม่มีอะไรกันมากครับแค่แบบอุ้ย
โอ้โหโยนด้วย
เกมนี้ไม่มีอะไรมากแค่นำหัวสมองมาก็พอแล้ว
โอเค
พูดนะครับ
โอเคครับตามนี้
สำหรับตอนนี้ครับรายการเราก็ได้เริ่มหมดเวลานะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาเล่นเกมในรายการของเรานะครับผม
ต่อไป
จง AS มาตามอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม และรายการของเราจะพบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับ